ไฟไฟ
<laughs>
ไฟไฟ
ไปไปทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลยไอ้ poi lascia qua un momento, dopo noi torniamo, ok? Sì. Ok. Alla nove. ใจเราเป็นปะทุกทุกอย่างเท่าไหร่โอเคป่ะ Andiamo.
ไปทางไหนทางนี้
เออ ไปหาไปหาอัน
นี่อ้อมมาทางนี้
ไปหาเบิ้งอันอันบักทั่วยาวก่อน
นี่ไง
ผักยาวอ่ะอาเทียมันมีอาเทียเฮาโชคดี
อันนี้นี่ปลาอันนี้เนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ย อันเนี้ยทำปลาร้าดีเนี่ย
บ่ฮู้ว่ะ บ่ฮู้ว่ะ
อืม
มันคล้ายๆอาลีชีปะลอบ่แม่นแต่มันโตใหญ่เนาะ
ใช่แต่ใช่แต่เราทำปลาร้าดี
อือฮึ
อ่า
นี่เห็นบ่ปลาไหลที่อันพวกตกไงเขามาเฮ็ดอยู่นี่ นี่พวกถั่ว เฮาสิเจอเฮาสิโชคดีเจอถั่วฝักยาวบ่คือมีแต่ถั่วสั้นแท้ เพิ่งเอามาตั้งตลาด บ่ได้มาแต่เช้า อือฮึ เบิ่งเมลอนถืออยู่นะ อือฮึสิ ข่อยเฮ็ดไปก็บ่มีไผกินให้ข่อยเจ้า เมลอน ผัวข่อยยายกี้มักเออเนาะ
ตำ
นี่แตง
สวยเนาะ
อือแตงบ้านเฮานี่เนาะ อืมแซ่บดี ข่อยก็มักคือกัน หาหาหาหน่วยยาวๆ หาหน่วยยาวๆมันสิมีแต่วันเสาร์ไอ้แม่ละนีบอกว่า ไหนไหนปะปะ หลายเนาะอันบักถั่วเสียนไหม
เออเขาเอาไป
หลายแห้ง
อ๋ออันนี้ อันนี้มันแตงยาวอ่ะ
ฮะเออแต่ใหญ่เห็นบ่เขาบอกสิว่านั่น อันนี้ทรงคงจะได้น้ำดีข่อยคิดว่า ไปย่างไปเลยย่างไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวสิมาเบิ่งบักพริกของบักพริกหยังมันคืองามแต่เหลืองๆนั่น
เออบักพริกผสมบ่
มันก็สวยแท้
ปะ
ไปเบิ่งดู
ย่างไปเบิ่ง
มาเบิ่งแหน่
บักพริกหวานบักพริกหยวกแต่ว่ามันย่าง
เออ สวยแท้
สีสัน
เอามาผัดใส่กะเพราก็สิแซ่บ
โอ้ยเจ้าเคยกินแต่ผัดกะเพราเนาะเขาบ่ได้กินจักเทื่อ เบิ่งเบิ่งพริกคืองามแท้ Buongiorno
อ้าว
เออพริกอันนี้ พริกผสม
อืม สวยไหมมันกินได้ไหมเนี่ย
สวย นี่ข่อยชอบกินดิบ
อ๋อ
อันนี้แหละ
แต่อันเนี้ยไม่รู้จะทำอะไรกิน แต่แป้งส่งกับมาซื้อ
อุ้ยอันนี้เบิ่ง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 อันนี้ก็งาม
ใช่
อันซุกี้นี่
เอาอันลวกลวกเอาไปต้ม
สีสัน อ่าฮะไปต้มเนาะ
ใช่มันก็
ไปนี่ Giriamo, dopo torniamo a vedere.
แถวๆเนี่ยเราไปทั่วนี่
อือฮึหาบักทั่ว บักพริกพุ่นล่ะ
เพราะว่าเขาปลูกเอง อันนี้
นี่
อะไรจากยูโร
เดี๋ยวอ่านมาสองยูโรละสอง
อันนี้เหมือน
สองยูโร อันอันบักบักน้ำ
เออ
ฮะบักฟักบ่บักฟัก บักฟักบ่ บักน้ำได้หั่นเป็นจังไดหั่น
น้ำบ่ลูกเป็นน้ำเต้า
อ๋อ ลูกเป็นน้ำเต้า เพิ่งเอามาวาง มีบ่ เบิ่งพันธุ์ผักพุ่น เพื่อมันมีพุ่นพันธุ์ผัก
เลมอน
อืม
ไม่ใช่ตัวนี้
อันนี้คล้ายๆผักกาดบ่
ไม่ได้ตัวนี้เลยอันนี้สสเปนัส ผักขมนะ เออพริกถุงบ้าง อุ้ยนี่ไงพริกแบบนี้ไหมที่เราปลูกอ่ะ
เออ อืมบ่นี่พริกที่เฮ้ยแม่นบ่
ใช่
เออ
อย่างนี้เลยต้นใหญ่นะเนี่ยอู้เม็ดใหญ่นะว่ะ
อือฮึ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หากินของเรานั่นล่ะ
นี่อุ้ยพริกตุ่มเผ็ดมั้นี่
อือฮึเบิ่งเบิ่งพี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้ก็แม่น
ใช่ใช่ใช่แต่ของเขาก็งามแท้แต่ขอดีดี
อือฮึ อืม
เนาะ
บ่ถือไปดอกหนัก อยากได้อยู่บางพริกอันนี้ก็แม่นคือกัน Piccante tutto vero?
เออ
Questo.
อ๋อพี่ก้านแท้คือต้นหน่อยแท้ไปส่งมาคือรัน
อือฮึ
ไม่มีอ่ะมาทั่วฝักยาว
เออวันเสาร์
มันคือมันมี เยอะนะตำตำ
อือฮึ ไปเลือกไป ทุกอย่างกิโลละหนึ่งยูโรสามสิบเจ็ดบาท แตงกวา แล้วก็ซุกี้นี่ แล้วก็มะเขือเทศยักษ์ ทุกอย่างหนึ่งยูโรนะคะร้านนี้ถูกมาก เรามาเช้าค่ะเจ็ดโมงเช้า
เนี่ยมาเช้าแล้วก็จะได้
อืม ได้อืมถ้าเรามาเช้าเราก็จะได้ของสดของดี อืม ถ้าเรามาสายเราก็ได้ของที่เหลือที่เขาเลือกแล้ว ไม่สด Tutti mattina noi andiamo a mare. Sta giocando con Tommaso lì. Sì. Vede le video. นี่ค่ะ ทะเล ที่ปฏิปายานะคะ วันนี้เรามาเช้า น้ำใสเลยค่ะวันนี้ ถ้าเรามาสายๆหน่อยมันก็จะขุ่นนะคะ คล้ายๆบางแสนบ้านเราเนาะเขาจะเปรียบเทียบกันแล้ว เพราะมันใกล้เมืองอะค่ะ นี่ ทะเลทางอิตาลีใต้นะคะ ติดกับ หมู่บ้านของเรา ขับรถมาสิบนาทีค่ะ ก็ถึงแล้ว ทุกเช้าก็จะมา ที่นี่นะคะ ช่วง summer นำภาพนะคะ มาฝากว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ